สวัสดีทุกคนนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกิฟนะครับ วันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูปลาหางนกยูงครับ สายพันธุ์เพอร์เพิลจะบอกว่าผลิตลูกเก่งมาก อันนี้ได้ชุดที่3แล้วนะครับ ชุดที่3คลอดเมื่อเช้าครับ จะบอกว่าตัวนี้จะคลอดก่อนแล้วก็เรดเทลนะเรดเทลจะคลอดตามหลัง แต่นี้เรดเทลยังไม่คลอดเลยครับ สายเพอร์เพิลนี้ คลอดแล้วเมื่อเช้านะ ได้กี่ตัวไม่รู้นะ ครับแล้วก็นี่คือ ชุดที่2ครับ นี่ชุดที่2ครับชุดที่2แบบนี้นะครับ ชุดที่2นี่ครับชุดที่2ยังไม่โตเท่าไหร่เลย ชุดที่3มาอีกแล้วนะครับเดี๋ยวพาไปดูชุดที่3นะครับ เสียงก็อาจจะดังๆนิดหนึ่งนะครับก็ขออภัยด้วยนะ นี่นะครับเรดเทล ท้องเป่งแล้วนะครับเดี๋ยวจะต้องแยกตัวผู้ออกนะเพราะว่าตัวเมียไล่ตัวผู้แล้ว น่าจะคลอดตอนกลางคืนนี่แหละนี่ท้องแบบเป่งๆเลย เดี๋ยวเรามาแยกตัวผู้ออกด้วยนะครับ เดี๋ยวเราพาไปดูนะครับชุดที่2เอ้ยชุดที่3กับชุดที่1นะครับ พออยู่ที่เดียวกันครับโอเคไปดูกัน มาทุกคนชุดที่1ก็อยู่ในแก้วนี้นะครับในขวดนี้ เดี๋ยวพามาดูนะครับ ชุดที่1ก็นี่ เท่านี้แล้วเดี๋ยว นี่ครับชุดที่1ตัวแบบใหญ่ๆเลยครับไซส์กำลังได้ครับ สวยๆครับ ก็อยู่ในแก้วนี้นะครับ นี่ครับ เสียงดังมากเลยครับน้องเล่นนะ นี่อยู่ในแก้วนะครับอยู่ประมาณหลายตัวอยู่นะครับแต่ตัวนี้สวยมากบอกเลยเด็ด ตัวนี้เด็ดครับเด็ดเด็ดจริงๆ สู้ไม่ได้ นี่ครับ ตัวนี้เด็ดอันนี้ครับ คอกที่3นะครับคลอดเมื่อเช้านะให้ดู นี่ เยอะชิบหาย นี่ครับ คอกที่3เยอะๆครับ นี่คอกที่3นี่คอกที่1ครับ คอกที่2อยู่นู่นนะครับ และนี่คือแม่พันธุ์นะครับ พ่อพันธุ์อยู่นี่ครับ นี่แล้วก็จะผสมกันอีกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ พามาดูนะครับ อัปเดตสายเพอร์เพิลนะครับ ผลิตลูกเก่งจริงๆครับ นี่ครับ ก็คลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็ไว้เจอกันใหม่ครับ EP หน้าครับ ขอบคุณครับ